สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่บ้านยายเพ็ญเด้อค่ะ ยายเพ็ญกับสามีกำลังสิย่างไปนาค่ะทุกคน ไปนาอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะค่ะเนาะ อันนี้ say สวัสดี to my FC.
สวัสดีครับ Hello.
<laughs> หมวกแดงอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> สามียายเพ็ญเป็นคนมักหมวกเด้อค่ะเด้อ ฝนตกหัวแต่หยุดเนาะค่ะเนาะทุกคนน้ำท่วมบ้านยายเพ็ญแหละค่ะ บรรยากาศเส้นทางเข้าหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เส้นทางเข้าหมู่บ้าน นั่นก็จะเป็นบ้านน้องสาวเนาะค่ะ ไปนาไปนา มีหลายคนเนาะค่ะเนาะถามยายเพ็ญมาละค่ะ เกี่ยวกับที่ดินเนาะค่ะ ที่ดินปลูกบ้าน ที่ดินปลูกบ้านกับที่ดินที่เป็นสวนยายเพ็ญเนาะค่ะเพิ่นถามมาค่ะว่า เป็นที่มรดกจากพ่อจากแม่หรือว่าเป็นที่ยายเพ็ญกับสามีซื้อเองเนาะค่ะเนาะที่ปลูกบ้าน4 ไร่นี่ค่ะ ทุกคน4 ไร่เนาะค่ะ ทุกคนเห็นรอบกำแพงเนาะค่ะเนาะก็เป็นที่ที่สามียายเพ็ญเป็นคนซื้อเด้อค่ะเด้อซื้อจากญาติพี่น้องกันนี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะแล้วก็จีตอบคำถามเนาะค่ะเนาะคำถามว่า ที่เป็นสวนยายเพ็ญน่ะ เป็นทั้งสวนเป็นทั้งนาเนี่ย แปลงติดบ้านเนี่ย ซื้อเองหรือว่าเป็นมรดกของแม่เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็สงสัยค่ะ ทุกคนเพราะว่ามีบ้านน้องสาวอยู่ท้ายๆเนาะค่ะเนาะค่ะยายเพ็ญน่ะก็สิตอบคำถามมื้อนี้เนาะค่ะ
See, yesterday you could see
อ๋อ fish
this much of cement over there, yeah?
Yeah.
Today, almost cement covered. So water come up about this much.
Yeah. Tell FC about
Yes, I see.
<laughs>
What would you like to know, SC?
<laughs> FC อยากจะรู้อะไร <laughs> เราถาม FC want to know land make house, land we buy or land from parent give.
Land we buy to make farm, just to have for, say, for ลูกสาว.
<laughs> No, not they are there too, honey. How I tell already. We buy.
Oh, well, yeah, this we just
Careful, careful, motorbike.
yeah, we just buy this
Yeah.
to make houses.
นี่เนาะค่ะเนาะที่แปลงนี่เนาะค่ะ เริ่มต้นจากนี้ยายเพ็ญก็เคยบอกให้พี่ให้น้องฟังก่อนหน้านี้แหละค่ะ แต่ว่ายายเพ็ญก็บ่ได้บอกเนาะค่ะเนาะว่า เป็นที่ที่สามียายเพ็ญซื้อหรือว่าเป็นมรดกของแม่เนาะค่ะเนาะอันนี้ just a moment.
No, we're going here.
Yeah, but I talk about land first. <laughs> ที่แปลงนี่สามียายเพ็ญก็เป็นคนซื้อเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ แปลงนี่จากนี้เนาะค่ะเนาะจากนี้อันนี้คือแบ่งเฮ็ดเป็นทางค่ะ เพราะว่าแบ่งให้น้องสาว1ไร่เนาะค่ะให้น้องสาวสร้างบ้านค่ะ ทุกคนค่ะช่วงนี้แม่นหมดเนาะค่ะเนาะอย่าเป็นถมที่ช่วงหนาๆนะคะเพราะว่าน้องสาวเพิ่นค่ะเพิ่นเปิดร้านขายกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะเนาะก่อนหน้านี้ค่ะ ค่ะแถวนี้ก็สิแม่นหมดเนาะค่ะเนาะค่ะเฮาถมทีค่ะพอได้จอดรถละค่ะ นี่แหละค่ะ ถึงตรงนี้แหละค่ะ แปลงแรกเนาะค่ะเนาะค่ะ แปลงแรก7ไร่เด้อค่ะเด้อ7ไร่1งานค่ะ ทุกคนที่แปลงนี้ค่ะ7ไร่1งานก็แบ่งให้น้องสาว1ไร่ปลูกบ้านไว้อยู่ท้ายๆเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะแต่จากนั้นมาก็ซื้อสามียายเพ็ญก็ซื้อแปลงนี้แปลงที่สองเนาะค่ะเนาะติดกันนี่ค่ะ ทุกคน แปลงนี้ก็7ไร่เนาะค่ะ7ไร่3งานค่ะ ทุกคนค่ะคลิปนี้จะเป็นกับมาตอบคำถามเนาะค่ะเนาะอ๋อลูกสาวมาจากตลาดพอดีฮันนี้กิบอุ้มคี
It's open.
Oh, really?
Yes, I not have key.
ลูกสาวมาจอดอยู่หน้า พอดี
It's open. Just go in.
อันนี้ก็เป็นเนี่ยค่ะ แปลงที่สองเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่เรื่อยๆล่ะค่ะ
Okay.
แต่ว่ายายเพ็ญก็บ่เคยได้
Lotte.
บอกเนาะค่ะเนาะว่าเป็นที่ที่สามียายเพ็ญเป็นคนซื้อหรือว่าเป็นมรดกของพ่อของแม่เนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นก็สงสัยล่ะค่ะยายเพ็ญก็ตอบคำถามเนาะค่ะเนาะว่าเป็นที่ที่สามียายเพ็ญเก็บบักนาวเลยค่ะทุกคนเลมอนเก็บบักนาวเลยค่ะทุกคน ว้าว เป็นที่ที่สามียายเพ็ญเป็นคนซื้อเด้อค่ะเด้อซื้อถึงสองแปลงนี่ค่ะทุกคน แปลงนี่ซื้อก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วก็แปลงนี่ซื้อหลังละค่ะทุกคนค่ะ แปลงนี่7 ไร่ 3 งานเนาะค่ะเนาะค่ะ แปลงนี้ที่มีสวนอยู่ด้านหน้าเนาะค่ะ แปลงนี้ก็7 ไร่ 1 งานค่ะ ทุกคนน้ำมีเนาะค่ะเนาะน้ำหลายค่ะนี่คือข้าวยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อนี่คือข้าวหอมมะลิล่ะค่ะ ใส่ข้าวหอมมะลิค่ะทุกคนมะนาวมะนาวสามียายเพ็ญหามะนาวเก็บตะพือตะพือจากแก่บอกแก่เก็บตะพือตะพือ <laughs> อันนี้
Yes.
Lemon enough for have water or not? You just take, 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 you not look.
You know, I check. Don't worry.
<laughs>
Trust me.
ฝรั่งหูบ่เนาะ <laughs> พาฝรั่งลงทงลงทา เขาหัวเขาสวนเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ <laughs> เขาหัวเขาสวน ตอบคำถาม FC พร้อมเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็สงสัยล่ะค่ะ ถามได้เด้อค่ะเด้อยายเพ็ญตอบได้ยายเพ็ญก็ตอบค่ะยายเพ็ญก็เป็นคนที่เปิดเผยอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ายายเพ็ญน่ะ เป็นคนที่จังที่หลายๆคลิปที่ผ่านๆมาเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็เป็นคนที่ <laughs> มักเปิดเผยเด้อค่ะ <laughs> กล้วยเนาะค่ะเนาะกล้วยกล้วยหญ้าหลายค่ะทุกคนน้องสาวยายเพ็ญก็มาตัดเนาะค่ะเนาะอันนี้จะเป็นฝุ่นขี้ควายเด้อค่ะเด้อน้องสาวยายเพ็ญเอาออกจากคอกก็เอามาไว้สวนยายเพ็ญค่ะ เพราะว่ายายเพ็ญปลูกของอยู่ของกินอยู่นี่หลายเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยเอามาไว้ให้ล่ะค่ะ ทุกคนมะม่วงค่ะ พาชมสวนพาชมเขาในนาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เขากำลังอุ้มท้องเริ่มออกรวงนะคะ ทุกคนค่ะเขียวงามค่ะน้องสาวยายเพ็ญมาตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะปลาเยอะปลาเยอะ ไปใส่เนาะฝรั่งสามียายเพ็ญย่างไปทางสวนทางพุ่นไปชมกล้วยเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นกล้วย กล้วยออกเขี้ยออกหวี <laughs> เก็บบักนาวใส่กระเป๋ากางเกงพะนะทุกคนถุงก็บ่ได้เอามา <laughs> บ่ได้เอาถุงมาเนาะค่ะเนาะผักเกษตรผักเกษตรก็หลาย อันนี้ have banana ค่ะค่ะ ค่ะเนาะค่ะเนาะ
Be careful. A lot of water, you cannot come.
Yeah, you careful. I'm อีสาน lady อีสาน girl. I know everything. ค่ะค่ะทุกคนหกค่ะกำลังมาตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะน้องสาวยายเพ็ญกำลังทำความสะอาดสวนค่ะทุกคนหญ้าหกมากๆเลยค่ะโอ้ยผักเกษตรผักกระถินยายเพ็ญค่ะทุกคน เต็มเลยค่ะ เต็มเลย แกทิ้งกระพองกันเนาะค่ะเนาะกินบ่ทันค่ะทุกคน แกทิ้งก็หลายค่ะสามียายเพ็ญจับโทรศัพท์ถ่ายเอากล้วยด้วยค่ะทุกคนถ่ายกล้วยฝนเพิ่งหยุดเลยค่ะทุกคน ฝนเพิ่งหยุดเลยค่ะ คาดการว่าอาจจะมาอีกเนาะค่ะเนาะเนี่ยท้องฟ้าค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ลักษณะแบบนี้มา3 มื้อนี่แล้วเนาะค่ะเนาะฝนกระตกสิท่วมบ้านยายเพ็ญล่ะค่ะทุกคนน้ำกักขังก็สิบ่ยังเพราะว่าดินตรงนี้เป็นดินที่ดินจากสระตรงนี้เนาะค่ะเนาะขึ้นมาล่ะค่ะ เป็นดินที่น้ำมันอมเกินไปค่ะ ทุกคนเฮ็ดให้ต้นไม้ก็เลยบ่ใหญ่ให้ยายเพ็ญค่ะ บางอย่างเนาะค่ะเนาะบางอย่างก็มักบางอย่างก็บ่มักดินแบบนี้เนาะค่ะ กล้วยกล้วยกล้วยกำลังงาม สวย
Yeah, big, big water here.
เยอะ
Have a lot of water down here.
ต้นมะพร้าวยายเพ็ญกำลังงามเนาะค่ะเนาะ
Yeah, see, hon?
อ๋อ yeah why banana die น้ำกักขังในเหงากล้วยยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อนี่เฮ็ดให้กล้วยยายเพ็ญเลยบ่เติบบ่โตบ่ใหญ่เพราะว่ามันเป็นดินบ่แม่นดินทรายเนาะค่ะเนาะดินตรงนี้ค่ะบ่เหมาะที่จะปลูกกล้วย <laughs> แต่ว่าต้นบักสีดาค่ะทุกคนบักสีดาก็งามมากค่ะ สามียายเป็นไทย ไทยเมืองบักสีดา
Yes, somebody take picture of ฝรั่ง.
<laughs> เพิ่นสิถ่าย
Wow.
ส่งไปให้แม่เพิ่นเบิ่งเนาะเนาะ <laughs> นี่ค่ะทุกคน อันนี้ที่ปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะยายเพ็ญปลูกใหม่รอบหลังแล้วค่ะ แต่ FC ที่ติดตามยายเพ็ญก็
Look at this one.
จิได้เห็นเนาะคลิปเก่ายายเพ็ญเนาะค่ะเนาะย่าค่ะนี่ว้าวนี่ค่ะทุกคนกำลังจอหน่วยใหม่เลยค่ะนี่ค่ะ
There's many.
ออกดอกอีกก็มีเนาะค่ะเนาะหลายรุ่นค่ะ เยอะเยอะเยอะอยู่ เยอะอยู่ค่ะ พี่อีกก็มีเนาะค่ะเนาะสามียายเพ็ญค่ะตั้งแต่ยายเพ็ญปลูกเด้อค่ะเด้อสามียายเพ็ญเพิ่งมาเห็นสวนค่ะ เพราะว่าช่วงที่สามียายเพ็ญไปเนาะค่ะเนาะสวนตรงนี้เนี่ยยายเพ็ญกำลังถมทีเด้อค่ะกำลังถมดินกำลังถมทีบ่ทันได้ปลูกหยังเลยค่ะ เป็นทีโล่งยาฮันนี้ before you leave we not put anything yet เนาะ
No, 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 nothing. You make all this.
Yeah.
You and Yara.
สามียายเพ็ญน่ะ เพิ่นกำลังมาเห็นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าซื้อแต่ทีแล้วก็ดินก็บ่เสมอเนาะค่ะอุ้ยฝนมาอีกแล้วค่ะทุกคนฝนมาอีกแล้ว ดินก็บ่เสมอเด้อค่ะเด้อที่นี่ยายเพ็ญก็เลยถมทีเนาะค่ะเนาะถมทีตรงนี้แหละค่ะก็เลยหาแนวมาปลูกใส่เนาะค่ะเนาะเนี่ยปลูกเป็นของกินนะคะสามียายเพ็ญก็
What's this one?
บ่เคยเห็นเนาะค่ะ This น้อยหน่า
Oh.
น้อยหน่า tree ภาษาอังกฤษบ่ฮู้ <laughs> ภาษาอังกฤษบ่ฮู้ลืมแล้ว <laughs> ภาษาไทยน้อยหนาเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะทุกคน อันนี้ปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะอ่ะคิดว่าน่าจะเหมาะกับต้นมักซิดามากกว่าเนาะค่ะเนาะที่ตรงนี้เนาะค่ะ เพราะว่าดินมันเป็นดินจะได้ล่ะที่ยายเพ็ญบอกนั่นแหละค่ะทุกคนเป็นดิน
Wow.
ดินตมดินค่ะบ่เหมาะกับกล้วย
Big one. Did you take a picture from banana? See that one over there?
อ๋อ yeah.
Last one. Big banana. Almost ready to.
Yeah. Have water? If have water, I don't want to walk.
No, no, you can go this way. Follow me.
โอเค เราเป็นเห็นเคี้ยกล้วยเคี้ยใหญ่ว่าแสนว่ากล้วยน้ำว้า อ๋อ
Have here.
Yeah.
Have here.
โอเค yeah กล้วยน้ำว้าเนาะค่ะเนาะ
This yeah.
กล้วยน้ำว้าค่ะทุกคนนี่ค่ะ
First one.
แก่แล้วค่ะทุกคนใกล้จะได้กินแล้วใกล้จะได้กินแล้ว
And right there.
Yeah.
And then this just small baby
อืม
that have nice flower, yeah.
กล้วยน้ำว้าค่ะทุกคนกำลังออกเคลียร์ใหม่บ่งามค่ะทุกคน <laughs> น้ำเบิ่งค่ะจะรอดบ่ค่ะทุกคนน้ำกักขังน้ำกักขังกล้วยยายเพ็ญยาไอบริปาได้ค่ะนี่กักขังมาซุ่มหม่องเลยค่ะทุกคนค่ะค่ะ
Oh, from too much water.
ตามเงา ค่ะ โอ้ยคือสิบ่รอดหรอกค่ะทุกคนป่ากล้วยยายเพ็ญน้ำท่วมกล้วยแล้วน้ำท่วมกล้วยน้ำท่วมสิบท่วมบ้านยายเพ็ญ <laughs> บ่รู้ว่ามุมมองแถวนี้จักปีเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญน่ะบ่ได้หาพันธุ์อื่นๆมาทาบกิ่งเนาะค่ะถ้าทาบกิ่งก็คือได้กินเลยแหละค่ะทุกคนค่ะ Yeah, I tell FC already. Here you buy, yeah, seven right
Yeah.
there and seven right here.
Or yes.
7ไร่หนึ่งงานกับ7ไร่สามงานเนาะค่ะเนาะเป็นทีสองแปลงนะคะทุกคนค่ะ
And wife make cement posts all that.
Yeah แล้วก็ล้อมยายเพ็ญก็เลยล้อมเสาปูนเนาะค่ะเนาะล้อมหมดค่ะ10กว่าไร่อยู่นี่ค่ะล้อมไปหมดเลยค่ะเพราะเพิ่นสงสัยเนาะบางคนเพิ่นก็สงสัยว่าเป็นมรดกของแม่หรือว่าของยายเพ็ญกับสามีก็สงสัยเพราะว่าเห็นน้องสาวไปปลูกบ้านอยู่ท้ายๆเนาะค่ะเพิ่นก็เทศมาถามยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะเป็นของสามียายเพ็ญซื้อนี่แหละค่ะทุกคนค่ะสามียายเพ็ญก็แบ่งให้น้อง1ไร่ปลูกบ้านให้พร้อมเนาะค่ะเนาะอยู่ท้ายๆค่ะ
Now on, where you go? And one eucalyptus big like husband.
แล้ว <laughs>
That thing is beautiful, honey. Wow.
ที่หน้าแม่ยายเพ็ญจะอยู่อีกโซนทางหนึ่งนะคะเด้อบ่ได้อยู่แถวนี้เนาะค่ะอีกโซนทางหนึ่งค่ะทุกคนซึ่งห่างไกลจากหมู่บ้านค่ะสวย
Yeah. I'm gonna take pictures, send to my brother. They not have eucalyptus in America. <laughs>
อืม บรรยากาศบ่มีแดด ฝนรินน้อยๆค่ะ ทุกคนฝนเริ่มมาแล้วค่ะ มาน้อยๆ โอเค We go home or you want to walk go to sister house?
Okay. No, we go ahead, go home.
Go home.
Everything go on.
Go บ้าน <laughs> โอเค
Yeah.
go walk walk go back home.
You even have water up here. Watch out.
Yeah. So I do good. สิปลูกของอยู่นี่ สามียายเพ็ญบ่ให้ปลูกเด้อค่ะเด้อเป็นโล่งๆนี่ สามียายเพ็ญบอกว่าเหลือไว้ให้เพิ่นปลูกหา
Yeah.
ของอยู่ของกินชนิดที่เพิ่นมักว่าซั่นให้เพิ่นปลูกยายเพ็ญก็เลยบ่ได้ปลูกหยังเนาะค่ะเนาะตรงนี้ค่ะ
Come on now, one.
Go home, go home. บรรยากาศ
I'm glad we make
อึมครึมอึมครึม
a little bit of hin
Yeah.
for road, yeah?
ใส่หินนะคะทุกคนยายเพ็ญเทหินเฮ็ดเป็นทางเข้าไปด้านในเนาะค่ะเนาะเทหินค่ะ ตรงนี้ ใส่หินจังเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะเป็นดินทรายค่ะเพอยายเพ็ญอะถมสูงเติบนะคะทุกคน Yeah, need bamboo tree new <laughs> or iron
No, I'm gonna
or iron ฝรั่งปิด
make something different.
ประตู <laughs> ปิดประตูสวนเนาะค่ะเนาะ
Okay, I'll make something.
ไม้ไผ่ก็ผุพังหมดล่ะ ต้องหาลวดหนามใหม่เฮ็ดประตูใหม่นี่ค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญก็มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศ พาสามีเนาะค่ะเนาะมาชมสวน มาชมนานะคะ ลงทงลงทา ออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะโอเค Go we house that we house ก็บ่ได้ไกลกันเนาะค่ะเนาะบ้านยายเพ็ญเนาะค่ะ But have rain อันนี้ have rain soon. Big rain.
Yeah.
ฝนค่ะทุกคนเบิ่งบรรยากาศหมองอื่นเป็นจังไดค่ะ คือบ้านยายเพ็ญบอกค่ะ บอกยายเพ็ญนี่เด้อค่ะเด้อบรรยากาศบ้านยายเพ็ญแบบนี้เลยค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่
Rice start born, yeah.
ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ honey สวัสดี
สวัสดีครับ Goodbye, everyone.
Bye bye.
Thank you.
<laughs>